ไปไหน ไปไหนเด็กรถบัม ลูก อืม เก่ง เก่งไง เก่งไง อ้าว อืม มานี่ เออเออเออ มานี่เร็วเร็วมานี่เร็วเร็วนะคุณ คุณครับ เฮ้ อืม อืม หมดยัง เดี๋ยวกระจกแตก อ้า เอาเอาเอา
เฮ้ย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 
อ้า
เฮ้ยมาดูมันก่อนสิ อะไร
กรอบรูปอะ
เออทำไมไม่ดูลูกอ่ะ
กรอบรูปอะ
ก็ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายคลิป
ก็บอกแล้วเดี๋ยวมันแหก
ให้แต่ไม่ให้ออก
เอาเอาเอา
อืม
เอา เอา เอา
หนุกไหม ฮะ สนุกไหมครับ เอามานี่ เดี๋ยวแตก
ก็เก็บไปเลยดิ
นี่เร็วมาบึ้นบึ้นเร็ว เร็ว เข็นกวางไปเที่ยวเร็ว มานี่ นี่นี่เร็ว เข็นกวางเร็ว มากวางไปเที่ยวเร็ว เออ เออ ไป เร็ว เข็นกวางไปเที่ยวเร็ว ไปบึ้นบึ้นเร็ว ไป บึนบึนบึน บึนบึนบึน เอาเร็ว มามา มาเร็ว มามาเร็ว